น้ำท่วมควายท่วมตุ๊กตาหมด เห็นไหมเนี่ย มันอยู่ตรงไหนเนี่ยหมอนี่ น้ำท่วมสวนมันหมดแล้วเนี่ย
โล่งโจ้ง
เจ้ามันอยู่ไหน น้ำท่วมหมดแล้ว อืม มืดเลย เออ มืดเลยเหลียว
ปวดนัก
เรียบร้อยอย่างกันเนี่ย
ปวดนักนะหรอ
เหนื่อยนะ
ดินเผาตำนานศิลป์ บ้านมันอยู่ไหนหมอนี่ยังวะ น้ำท่วมหมดเลย
จะอยู่มสาม
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
นิดหน่อยใส่น้ำลงไปไว้เลยก่อน
กรุงเทพ มันอยู่กรุงเทพ มืดเลยบ้านมัน
ฮัลโหล
คือ มืด เรียบร้อย
ครับ
ถ้าลองท่วมชาวบ้านเองกันนี่ไม่เหลือดิ <laughs> เสียหายหลายแสนเลย นกนกดำน้ำเลย <laughs> นกพวกนี้ดำน้ำเลยเธอร้องเธอร้องท่วมอย่างมันนี่
ครับ
เสร็จเลยเหลียว
มันก็ไม่เห็นบอก ถ่ายทำเฉยไม่เห็นบอกเลย